สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยเอาอีกละอย่าสิโว้ไปไกลหลายที่ละพี่น้องเอ้ยลูกพี่โว้เทื่อใดอันเรียบร้อยทุกเทื่อเก็บอาการมาแน่อยู่นิ่งๆแน่อยู่ซื่อๆคือแขวเทิงนะพี่น้องเอ้ยอโมริมโวแมนยูชนะได้ทุกทีมชมเซิร์เซผลงานเยี่ยมเอาอีกละโว้อีกละชนะทุกทีมบนโลกใบนี้ว่าสันโอ้ย เอาอีกละอโมริมรูเบน อโมริมนะครับไงคนแมนยูเชื่อว่าปีศาจแดงสามารถชนะทีมใดก็ได้บนโลกใบนี้ หากเพิ่มศักยภาพการแย่งบอลพร้อมชมโจโจเซิร์เซ ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะมันเหตุผลงานยอดเยี่ยมไกลมันลงแน่ที่ล่ะดอปมันคักแน่แท้ โดยแมนยูนะครับกลับมาคืนฟอร์มเก่งหลังบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 นะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ จากผลงานที่เกิดขึ้นทำให้ปีศาจแดงซึ่งแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านมา 1-0 ในเกมก่อน มีเพิ่มไปเป็น 21 คะแนนจาก 13 นัดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนน หลังจากเกมอมริมระบุว่าแมนยูนะครับสามารถชนะทีมใดก็ได้บนโลกใบนี้หากเพิ่มความเข้มข้นในการแย่งบอล การชนะทุกเกมเป็นเรื่องสำคัญและวันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่า หากคุณเล่นแบบเดิมแต่เพิ่มศักยภาพในการแย่งบอล เราก็สามารถเอาชนะใครก็ได้ มาพยายามแสดงให้เห็นในเกมหน้า นอกจากนั้นแล้วนะครับมีคนในวัย 40 ปียังชื่นชมผลงานของโจโจซักเซ หลังปลดล็อกยิงประตูแรกในลีกในรอบเกือบ 1 ปี มันสำคัญมากๆสำหรับกองหน้าที่ยิงประตูได้ และวิธีที่เขาตอบสนองในครึ่งหลังเป็นสิ่งที่เราต้องการเขาช่วยให้เราเก็บบอล2ได้และประตูนี้สำคัญสำหรับเขาและทีมนะฮะโอ้โห เข้มข้นเบนสเมาทุบโต๊ะเปิดคำพูดเด็ดห้องแต่งตัวแมนยูก่อนผงาดพลิกเชือดคริสตัลพาเลซ 2-1 โชว์สปิริตแชมป์ มันต้องจังซีเป็นผู้นำในน้องเมาเอ่ยเป็นผู้นำเนี่ย มันหายากได้ผู้นำน้องเมาเจ้าเป็นให้มันได้เด้อ สไปแฟนผีนะครับเมื่อเมสันเมาส์เพลย์เมเกอร์คนสำคัญของแมนยูออกมาเปิดเผยบทสนทนาลับ สุดเข้มข้นที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัว ก่อนที่ทัพปีศาจแดงจะรวมพลังแสดงคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมพลิกนรกสถานการณ์กลับมาคว้าชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซได้อย่างดุดันนะฮะ มันบ่มีพวกบักซานโซแรดฟอร์ดกานาโซอันโตนีห้องแต่งตัวก็มีแต่ความสุขพี่น้องเอ้ย จุดแตกหัก ความกดดันที่ต้องกลับมาให้ได้ ชัยชนะสุดสำคัญ 2-1 เหนือคริสตัลพาเลซถึงถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่การหยุดสถิติไร้ชัยชนะ 4 นัดติดแต่เป็นการตอบโต้หลังความพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตันอย่างน่าผิดหวัง 1-0 คาบ้าน โดยเกมนี้แมนยูนะครับได้ประตูจากโจโจซซี และที่ฮือฮาที่สุดคือลูกยิง นอกกรอบอันเฉียบคมและสวยงามของเมสันเมาท์ซึ่งนับเป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้และยังเป็นโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครั้งที่2ที่เขาทำผลงานได้โดดเด่นสุดๆต่อเนื่องจากนัดบุกชนะลิเวอร์พูล 2-1 เผยคำขาดในช่วงพักครึ่ง หลังจบเกมเมสันเมาท์เปิดใจกับ TNT Sport พร้อมเผยถึงสิ่งที่จุดประกายพลิกฟอร์มครั้งนี้ เราเจองานยากในเกมเยือนฤดูกาลนี้และผลนัดล่าสุดมันก็น่าผิดหวังมากดังนั้นเราจำเป็นจะต้องกลับมาให้ได้เมาท์เน้นย้ำ ประเด็นสำคัญคือการรวมใจกันในพักครึ่งเมาท์ชี้ว่ามันคือการตอบสนองในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งซึ่งผมคิดว่าเราทำได้ดีจริงๆเรามุ่งมั่นเต็มที่กับมันและแสดงเห็นถึงคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมในการพลิกสถานการณ์หลังจากโดนนำเมสันเมาท์ตัวนำโชคเกมเยือนผี สถิติยืนยันชัดเจนนะครับฤดูกาลนี้แมนยูมีปัญหาอย่างหนักกับเกมนอกบ้านพวกเขาคว้าชนะได้เพียง2ครั้งเท่านั้นจากการออกไปเล่นไปเกมเยือน6นัด ชัยชนะที่1บุกชนะลิเวอร์พูล 2-1 ชัยชนะที่2บุกชนะพาเลซ 2-1 และจุดร่วมที่น่าสนใจก็คือเมสันเมาท์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทั้ง2นัดนี้ ฟอร์มร้อนแรงของเมสันเมาท์ในลอนดอนนั้นเพียงพอแล้วที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงในเกมถัดไปที่แมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมนะครับหวานเจี๊ยบ นัดหน้าก็หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องเอ่ย ด่วนรอยเท้าอาร์เซนอลอมริมนำผีแดงตามรอยสู่บัลลังก์พรีเมียร์ลีกชัยชนะสุดล้ำค่าจากลูกเซตพีซพลิกเกมหลังฟอร์มสุดจืดชืดเฮ้ยอย่าสิไปว่าเป็นสูตรบักอาร์เซนอลหลายไผก็เฮ็ดได้คือกันนั่นแหละส่วนอโมริมหลอกไผก็หลอกโลดว่าแต่มันได้ประตูแม่นบ่ล่ะพี่น้องอันหลอกอันทีมที่ประสบความสำเร็จก็หลอกไปโลดอย่าสิอันว่าอีหยังอย่าไปอายมันพี่น้องและที่สำคัญหลอกมาแล้วก็ปรับให้มันเป็นของเจ้าของบ่แม่นหลอกเขาทั้งดุนเดี๋ยวเขาก็ให้เอาแต่ตอนนี้มันกำลังดีอยู่ครับหลอกไปโลดปรับมาเป็นของเจ้าของก็พอครึ่งแรกสุดช็อกปีศาจแดงไร้พิษสงมิดฟิลด์โดนขย่ำในช่วง4-5 นาทีแรกคือฝันร้ายของแมนยูแนวรับถูกชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าพาเลซทะลุทะลวงได้อย่างง่ายดายขณะที่เกมรุกดูติดๆขัดๆโจโจซึกซีแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยความแตกต่างที่เด่นชัดที่สุดอยู่ที่แดนกลางสตาร์แจ้งเกิดอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งของพาเลซโชว์ฟอร์มสุดยอดทั้งการจ่ายบอลทะลุทะลวงและความดุดันในการคุมพื้นที่และคุมเกมทำเอาคู่หูคาซิมิโร่และบูโน่ ฟ ร์นันด์สของแมนยูดูเชื่องช้าและจ่ายบอลผิดพลาดจนน่าตกใจ พาเลซควรนำอย่างน้อยถึง2ลูกแต่ความผิดพลาดในการจบสกอร์ทำให้แมนยูรอดตัวไปได้จุดอ่อนที่ถูกมองข้ามแนวรับอย่างไมทัสเดลิกดูหดเล็กเมื่อเจอความเร็วของคู่แข่งต่างจากแนวรับพาเลซที่ดูเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิงครึ่งหลังพลิกนรก10ประตูเซตพีซตามรอยปืนใหญ่ แม้จะดูเหมือนไม่มีทางที่จะชนะแต่แมนยูก็ได้แสดงเห็นถึงการต่อสู้ ตามที่อโมริมต้องการ จุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ที่ความเหนื่อยล้าของพาเลซหลังจากกลำศึกหนักในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกทำให้ฟอร์มของวอร์ตันดรอปลงอย่างเห็นได้ชัด ลูกตั้งเตะคืออาวุธ เชลซีแก้ตัวด้วยการซัดประตูตีเสมอสุดสวยจากลูกฟรีคิกของบรูโน่ ฟาร์นันด์สก่อนที่เมสันเมาท์จะยิงประตูชัยจากการเล่นลูกเซตพีซลูกฟรีคิกสั้นๆชัยชนะครั้งนี้ทำให้แมนยูทำไปแล้ว 10 ประตูจากลูกตั้งเตะในฤดูกาลนี้ เทียบเท่าสถิติของจ่าฝูงอาร์เซนอลซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นสูตรสำเร็จในการเก็บแต้มบทสรุปนะครับจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่หรือยังอีกไกลชัยชนะครั้งนี้ก็มาจากการต่อสู้เพื่อทุกลูก ตามคำกล่าวของอมริม การเก็บชัยชนะได้ แม้ในวันที่เล่นได้ไม่ดี ถือเป็นสัญญาณที่ดี แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตา การขาดรูปแบบการเล่นเกมรุกที่ชัดเจนใน Open Play บ่งชี้ว่าเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่แบบอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ายังอีกยาวไกล แม้จะครบ 1 ปีของการแต่งตั้งอโมริมแล้วก็ตามชัยชนะจากลูกเซตพีซคือสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ในวันนี้ วอร์ตันโชว์ฟอร์มสถานแมนยูจับตาอมริมเล็งทุ่มเงินก้อนโตหนึ่งตัวจากคริสตัลพาเลซ เมื่อคืนเนี่ยครับถือว่าเป็นการออดิชั่นงานก่อนครับทดลองมึงครับ เล่นดีตัวละครับวอร์ตันก็อยากได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ยอยากได้ก็อยากได้อยากได้จะเฮ็ดจังไหนล่ะครับบ่มีเงินก็ยืมตอนนั้นตัว อีนี่ออดจันให้เด้อ บิ๊กนี่ครับวอร์ตันปลุกผีแดงฟอร์มสถานโลกจุดชนวนศึกใหญ่แย่งตัวกลางสนามอมริมเตรียมทุ่มเงิน 70 ล้านปอนด์ล่าลายเซ็นนะครับโอ้โหเศษตังหลังตู้เย็นจัดสมาสแม่ล่ะพี่น้อง วอลตันนะครับมิดฟิลด์ดาวโจรของคริสตัลพาเลซได้ส่งสัญญาณเตือนดังสนั่นไปถึงแมนยู ว่าการไล่ล่าตัวของเขานั้นคือภารกิจที่ต้องรีบเร่งแม้ปราสาทเรือนแก้วจะพ่ายแพ้กับปีศาจแดงไป 2-1 แต่ฟอร์มการเล่นอันเหนือชั้นในครึ่งแรกของดาวเตะในวัย 21 ปีนั้นคือหัวข้อหลักที่ถูกพูดถึง โชว์ฟอร์มเขย่าโอลด์แทรฟฟอร์ดทำไมปีศาจแดงต้องขวาชัยชนะสุดระทึกที่เซลเฮิร์ตพาร์คนะครับทำให้แมนยูพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 6 เตรียมพร้อมลุยศึกท็อป 4 อย่างเต็มตัวแต่สิ่งที่ผู้จัดการทีมรูเบน อมริมเห็นได้ชัดเจนที่สุดคือความจำเป็นเร่งด่วนในการเสริมทัพแดนกลาง ทีมทองยืนยันหนักแน่นนะครับว่าวอร์ตันคือเป้าหมายอันดับที่ 1 ของอโมริม สถิติในครึ่งแรกสุดโหดวอร์ตันคว้าตำแหน่งเจ้าแห่งการดวลซึ่งชนะมากที่สุดถึง 4 ครั้งเจ้าแห่งการเข้าสกัดบอล 3 ครั้งและเป็นหัวใจในการจ่ายบอลของพาเลซ สำเร็จมากที่สุดถึง 17 ครั้งนะครับ คือเก่งแต่ละครับพี่น้องเอ่ย short จ่าย killer pass จะว่าจ่ายบอลที่รวดเร็วและเฉียบคมให้ชองฟิลิปมาเตต้าจนได้จุดโทษคือหลักฐานชั้นดีที่กูรูอย่างอาลีแมคคอยต้องออกมายกย่องผ่าน TNT Sport ว่าเป็นการผ่านบอลที่เหลือเชื่อจริงๆวอร์ตันคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในการจ่ายบอลแรกแบบนั้น ศึกแย่งชิงค่าตัวซูเปอร์สตาร์70 ล้านปอนด์คือจุดเริ่มต้น แมนยูภายใต้การนำทัพของรูเบน อโมริมกำลังวางแผนเสริมทัพมิดฟิลด์ถึง2รายในปี 2006 แต่การล่าตัววอร์ตันคือเดิมพันครั้งใหญ่ กุญแจสำคัญพาเลซประกาศชัดจะไม่พิจารณาข้อเสนอที่ต่ำกว่า70 ล้านปอนด์และราคานี้มีแต่จะพุ่งสูงขึ้นหากเขายังคงรักษาฟอร์มเทพเอาไว้ คู่แข่งระดับโลกปีศาจแดงไม่ได้อยู่คนเดียวลิเวอร์พูลและเชลซีก็กำลังจับตาดูอยู่ทำให้เราอาจได้เห็นสงครามแย่งชิงลายเซ็นที่ดุเดือดที่สุดในตลาดซัมเมอร์หน้า เป็นแต่เอาอยู่ครับคนนี้แหละครับมันเล่นดีอีหลีเลยครับวอตันนะครับพี่น้องเอ้ยเอาให้มันได้ครับเอามันได้คนนี้ละใจบอลก็ดีคล่องเกมก็เยี่ยมครับเอามาเป็นตัวแทนของคาซิมิโลอูกเตก็ขายซะครับเอาเงินมาซื้อผู้นี้เสื้อผมนี่ ด่วนที่สุดวาเวเดสตาร์มาดริดแตกหักชาบีอลอนโซแมนยูเตรียมทุบสถิติโลก100 ล้านปอนด์ล่าตัวเสริมทัพ มาแต่ใส่อีกเสียเงินมาแต่ใส่มาซื้อโอ้ยเนาะ สองวงการนะครับปัญหาส่วนตัวเปิดทางดิวประวัติศาสตร์ แมนยูนะครับตกเป็นข่าวสุดฮือฮาพวกเขากำลังพิจารณาเดินหน้าทุ่มเงินมหาศาลเพื่อหนึ่งตัว เฟเดริโก วาเวเดกองกลางซุปเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพ ทำการรายงานสุดช็อกโลกว่าเดี๋ยวนี้เป็นไปได้จริงยิ่งกว่าที่หลายคนคิด ประเด็นสำคัญที่จุดชนวนการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์นี้มาจากการรายงานของสื่ออังกฤษอย่างเดอะมิลเลอร์ที่เปิดเผยว่าอนาคตของวาเวเดในถิ่นเบอร์นาเบวกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ชนวนเหตุดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยในวัย 27 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่มีปัญหาขัดแย้งกับ กุนซือและเขาไม่มีความสุขกับรูปแบบการบริหารทีมของกุนซือคนใหม่อย่างชาบีอลอนโซ 100 ล้านปอนด์แมนยูพร้อมทำลายสถิติสโมสร แม้ว่าวาเวเดจะถือว่าเป็นกำลังสำคัญและถือว่าเป็นกัปตันทีมคนต่อไปของราชันชุดขาวและมีสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2029 แต่มีรายงานว่าเขากำลังพิจารณาที่จะอำลาสโมสรหากความสัมพันธ์กับอลอนโซไม่ได้รับการแก้ไข เป้าหมายด่วนโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูคนปัจจุบันถูกระบุว่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบในฝีเท้าของวาเวเดอย่างมากและต้องการให้เขาเป็นแกนหลักในแผนการเสริมทัพกลางสนาม ค่าตัวมหาศาลบอร์ดบริหารของเรอัลมาดริดส่งสัญญาณชัดเจนว่าหากวาเวเดย้ายออกไปจริงๆค่าตัวจะสูงถึง100 ล้านปอนด์หรือราว 4,600 ล้านบาท นั่นหมายความว่าหากปีศาจแดงยอมจ่ายในราคานี้จะทำให้วาเวเดกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนยูทันทีโดยทุบสถิติเดิมของปอล บ็อกบาที่ 89 ล้านปอนด์นะฮะ โอ้ยมันแพงโพดบ่เอาดอกพี่น้องอีเหลียไปเอาดำบ่ตันดีกว่าเสื้อกูพี่ ด่วนแฟนผีโล่งนะครับอมริมยันบูโน่ไม่ได้บาดเจ็บ โดยเป็นอมริมนะครับเฮดโค้ชกุนซือแมนยูออกมายืนยันว่าบรูโน่ ฟาร์นันด์สกองกลางตัวเก่งนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด และก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หลังโดนเตะหนักในเกมบุกชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเป็นคนแอสซิสต์กับโจโจเชกเซ่ยิงตีเสมอกับแมนยูนะครับ รวมถึงเคลียร์ฟรีคิกกับเมสันเมาส์ครับไกลตุงตะข่ายทำให้ทีมคว้าชัยชนะเก็บ3แต้มกลับบ้านท่ามกลางความสะใจแฟนบอลอย่างไรก็ตามครับบรูโน่โดนตามเตะอย่างหนักในช่วงท้ายเกมและยิ่งเพิ่มความกังวลเมื่อมีภาพที่เจ้าตัวคุยกับทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรอยู่นานแต่ทางอมริมบอกว่าตัวนักเตะบอกเองแล้วว่าไม่มีอะไรนะครับเขาโดนเตะอมริมกล่าวกับ TNT Sport หลังถูกถามถึงอาการของบรูโน่ที่คว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ผมตะโกนหาเขาเราทำการเปลี่ยนตัวในท้ายที่สุด เขาต้องการคุยกับสตาฟโค้ชข้างสนามแต่เขาก็บอกว่าแค่โดนเตะเฉยๆดังนั้นทุกอย่างโอเคดีสำหรับแมนยูนะครับเก็บเพิ่มไปเป็น 21 คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนโดยเกมถัดไปจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันพฤหัสบดีนี้นะครับหวานเจี๊ยบ บรูโน่ยันคุณภาพเมาส์ไม่เป็นที่สงสัยบรูโน่ ฟาร์นันด์นะครับกองกลางกัปตันทีมแมนยูยืนยันว่าคุณภาพของเมสันเมาส์ไม่เคยเป็นที่สงสัยของทีมแมนยูเลยหลังจากเป็นหนึ่งในคนที่ทำประตูในเกมบุกชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 นะฮะ ครึ่งแรกเราเล่นกับบอลช้าไปหน่อยและเล่นตามจุดแข็งของพวกเขา เราทำได้ไม่ดีในบอลจังหวะ 2 และพวกเขาก็รอคอยจังหวะนั้น เราเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังและกลายเป็นเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในบอลจังหวะ 2 และก็ครอบครองบอลได้แข็งแกร่งขึ้น พูดถึงประตูจากเมสันเมาส์และโจโจซึเซ มันเป็นประตูที่น่าเหลือเชื่อมากผมไม่คิดว่าโจโจซึเซจะทำประตูจากมุมนั้นได้แต่ผมรู้ถึงคุณภาพของเขาเราทำได้เหมือนกันในการซ้อมและในวันนี้เขาก็ทำได้อีกครั้งผมภูมิใจมากกับวิธีที่เขาจบสกอร์ ก็น่ามีชีวิตเพื่อทำประตูโจชัวไม่ใช่ประเภทนั้นเพราะเขาชอบสร้างเกมรุกพลิกบอลและจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่การทำประตูทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น พูดถึงเมสันเมาส์ทำ2ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกภายในฤดูกาลเดียวเป็นครั้งแรกให้กับแมนยู มันไม่สำคัญหรอกเมสันเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและยังทำแอสซิสต์ได้ด้วย คุณภาพของเมสันไม่เคยเป็นที่สงสัยสำหรับเพื่อนร่วมทีมเลยบางครั้งเขาอาจจะทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เยอะแต่เขาก็ทำงานหนักเพื่อทีมเมสันสำคัญเขาประสบปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เมื่อเขาฟิตสมบูรณ์เขาก็สำคัญนี่คือสรุปข่าว แมนยูนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่1ธันวาคมนะครับ เริ่มต้น วันใหม่เดือนใหม่นะครับซึ่งเป็น เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็ขอให้แมนยูชนะ ไหลๆต่อไปนะครับนัดหน้าก็เจอไม่หนักนะครับก็ขอให้ชนะนะครับนี่คือสรุปข่าวแมนยูแล้วมาติดตามกันใหม่นะครับในช่วงสรุปข่าวแมนยูรอบเย็นนะครับ